หวิดดับ เอ้ชุติมา วูบหัวฟาดพื้นห้องน้ำถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลกลางดึกโดยด่วน เรียกได้ว่าคนใกล้ตัวต้องช็อกสุดกับข่าวที่ไม่คาดคิดแห่เป็นห่วงกันอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวเอ้ ชุติมาที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านวันที่ 2 มิถุนายน เนื่องจากอาการวูบหน้ามืดและล้มลงศีรษะฟาดกับชักโครกภายในห้องน้ำ แต่โชคดีมีลูกสาวบุญธรรมอยู่ด้วย จึงรีบหามเธอส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ซึ่งภายหลังจากฟื้นจากอาการดังกล่าว เอ้ชุติมาได้โทรอัปเดตอาการและเล่าเรื่องให้น้องคนสนิท อดีตผู้สื่อข่าวบันเทิงฟังว่ากลัวมากกับอาการที่เกิดขึ้น เพราะภาพตัดไปเลยโดยไม่ทราบสาเหตุ เอ้เล่าว่า เบื้องต้น CT สแกนสมองเสร็จค่ะ ผลล่าสุดสมองไม่มีเลือดออกค่ะ ส่วนหัวและหน้าที่กระแทกด้านนอก เดี๋ยวหมอศัลยกรรมจะมาเช็คให้อีกทีค่ะ คลื่นหัวใจปกติ ตอนนี้รอผลเลือดค่ะ หมอให้แอดมิดอยู่โรงพยาบาลนวเวชค่ะ งานนี้เจ้าตัวบอกด้วยว่าดีที่ไม่ตายในห้องน้ำ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเพียงอาการบวมที่เกิดจากแรงกระแทก ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการพักผ่อนน้อยเป็นเวลานานที่ผ่านมา ทั้งนี้งานนี้หลายคนคงหายเป็นห่วงไปได้บ้าง เพราะหลังจากที่ทราบกันว่า แม่เอ้ไปขึ้นเขียงให้หมออัพหน้าสวยๆมาก็เผยให้เห็นว่าสวยขึ้นมากขนาดยังนอนป่วย อย่างไรก็ตาม หลังจากเพื่อนๆสนิททราบข่าวก็รีบเดินทางมาเยี่ยมกันทันที หวังว่าจะหายในเร็ววันด้วยนะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับเป็นห่วงไม่น้อย พร้อมส่งกำลังใจไปให้ค่ะ